เฮ้ยตรงโต๊ะเฮ้ย
พร้อมยังพร้อมยัง
ไอ้พวกผู้ชายเนี่ยคนไหนสวยแม่งจะนั่งตรงแม่งจะนั่งตรงคนไหนสวย โอ้โหไอ้นี่แว่นนี่กะว่า ใส่มา
ไม่แล้วเมื่อกี้มันแอบ
กินด้วยเหรอ
กินก่อน
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะ
ขยับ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 
เขาชื่ออะไร คิด สายคิดใช่ไหมล่ะชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
หวัดดียังไงเนาะ
เอาอะไรมาขาย
อ๋อเอายามาให้ เฮ้ย
ทำไม นายบอกเราว่า 30 60 บาท
ไม่ ของพี่ต้องร้อย แบบ
เด็กมันเอาพาราไปกินมา
เฮ้ยเดี๋ยว
แอบไปกินมาแล้ว เปิดคอร์สไปกินในนู้น
คือไก่ย่างตอนเที่ยงไม่เห็นไปตรงสายกระโปรง
เฮ้ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยว ไป
ตอนที่ไปนั่ง
ทำอะไร
แล้วแอร์เล่นของ
อ๋อ สามคนตรงนี้สามคน
นั่งได้
สามคนพอ
เลย
มานี้
โอเค
ระวังนะตรงนั้นนะ
อะไรนะ มันไม่มีตะปูพอ
ระวังนี้นะตรงนี้มันไม้มันไม่ดีไม้มันหล่นอยู่ข้าว
เจออีกแล้วค่ะพอโยนกระดูกก็หมดเท้าอ่ะ มันยืนข้างหลังหนูหนูนี่กินใจเป็นโดนเท่าไหร่ สวยอย่างอร่อย
คนเดียวเนี่ย เยอะขนาดนี้เหรอ
เดี๋ยวจะรีบไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างๆคนละคน เด็กพี่ เยอะพี่
อาจจะไปไหน กินเลยเลย กินเลยอย่าบ่นอย่าบ่นเดี๋ยวไม่ถ่ายให้นะ
หน้าว่าลูกเก่งกันนะ
เฮ้ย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 เอาแล้วเหรอ
ผมน้ำหน้าเสือกว่าลูกเก่ง
บอกให้จบที่นี่ไปไม่มีจะแดกจะบอก
เฮ้ยน้อง ตักเยอะๆตักเยอะๆ
ในสามคนนี่ไว้ผมยาวไหมเนี่ยผู้ชาย น่าสงสาร
โอ้ยบ้า เดี๋ยวลงมาเข้านี่มึงบ้าเปล่า บ้าป่ะเนี่ยบ้าเขาไปเข้าอักษรศาสตร์เขาไปเข้าที่อื่น
คนไหนเตรียมอุดม
เตรียมอุดมเตรียมอุดม
ห้ามกิน ห้ามกินน้อยห้ามกินน้อย
บ้าเปล่า
บ้า
เขาไปเป็นหมอ
เตรียมอุดมพี่ยังไม่มันเข้าเลย
แล้วนี่แล้วเพื่อนตกใจไหมเนี่ย เพื่อนตกใจไหม
มีเตรียมอุดมเข้ากี่คนเนี่ย
เข้ากี่คน
สองคนไหน
คนไหนคนไหน
ไหนไหน
เฮ้ยนี่เหรอเตรียมเตรียม รุ่นน้องผมเนี่ย
มึงไปเรียนกฎหมายมึงเชื่อกูมึงเรียนกฎหมายมึงออกไปเลยแล้วไปเรียนใหม่
<laughs>
คณะที่ดีกูจะบอกให้ แดกข้าวเยอะๆสองจานด้วย
ติ๊กติ๊กด่าใหม่ดิเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย ด่าใหม่ดิ
อย่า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 ทำ
อะไรนะ
เรียนมาแล้ว
จำได้เตรียมเลยเนี่ยเตรียมมาดูเลยนะ
ตายเลยเรื่องด่าเจีย
กินไปด้วยกินไปด้วย บอกให้เตรียมอุดมนี่นะเขาเรียนเก่งกันเขาเรียนเก่งกันเขาไม่มาเข้าหรอกคณะ ส้นตีนกูจะบอกให้ เขาต้องไปเรียนนิติเรียนนิเทศเรียนอักษร
หนูต้องเป็นหมอ
เป็นหมอ มึงไม่ได้จิตรกรรมควายกูจะบอกให้ เรียนทำเฮียอะไรจิตรกรรมกูบอกให้ควาย มึงไม่ออกมึงไปเรียนใหม่หรือไปเอ็นใหม่มึงเชื่อกู
ด่าอีกด่าอีก
จะพูดลอยไหม
เฮ้ยน้อง กินกินเยอะๆกินตามสบายไม่ต้องฟังพี่
ข้าวเข้าไปอย่าไปฟัง ผู้หญิงรุ่นนี้เยอะผู้ชายเป็นไปได้ไงวะ
นี่คืออะไรอ่ะ ใส่เหล้าว่า น้ำหวาน ทางโน้นอ่ะ ว่างโล่งเลยมานั่งเบียดกันตรงนี้ดูดิ
แหนม
ไม่มีที่จะนั่งเลย
แหนมไม่ใช่หมูทอด
อร่อยป่ะ ทุเรศใช่ไหมไม่ได้เรื่องเลย
อร่อยอ่ะ กินได้ค่ะ
ไม่รู้จักนี่กินข้าวได้ กินไม่เป็นเลย
ทำไมตื่นสาย แม่ตื่นสายตื่นบ่าย ใช่เขาที่เขาเล่เขามาศึกษาอยู่ว่า
รุ่นพี่ยิ้มหน่อยดิ ทำหน้ารอหน่อย
หน้าเหมือนกันด้วย
<laughs> ไอ้รุ่นนี้คัดไซส์จริงนะ ไซส์เดียวหมดเลย เฮ้ยน้อง กินเยอะๆ
อย่าหยุดนะ
<laughs>
ไป5 ปีอาจารย์
ยังโดน
เอามา
นี่
คนไหน
มันดำน้ำ
เออมันหาแว่นอย่างนี้มาจากไหนวะเนี่ย
น้ำแล้ว
เอาแว่นมาจากไหนเนี่ย
ถังอากาศมันไปไหนเนี่ยไม่ต้องหายใจเหรอ
แว่นน้องก็สุดๆแล้ว
กินคำใหญ่ชิบหาย
คนจะแลกกันนี่คนจะมาจากเตรียมหน้าตาแบบเนี้ย
เออมีไฟด้วยนะแฟนเองเรา
เตรียมหรือมาแต่พี่ มาแต่มั้งมาแต่ มาจากมาแต่เหรอ
ไหน
ไหน
เรามาจากไหนเรามาจากเรียนอะไร
ลงมา
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
พยาบาลเนี่ย
เขาเพิ่งไปจัดกระเป๋ามานี่ไง
เอาลงมาเลย
เอาลงมาแล้วอย่ามาขู่แล้วเนี่ยกำลังลงไปหาปอมดิ
เนี่ยน้ำมาวางไว้ตรงนี้นะ
เหล้าเหรอ ซับใหญ่เลย ยิ้มให้พี่ทำไม พี่หล่อเหรอ
เอ้ย ชื่ออะไรวะ
เฮ้ย น้องใหม่คนนี้ทำไมแต่งตัวให้เหมือนใคร
แม่น้ำยังคะ
ยังไม่ได้เล่าเลย
อ้าวทำไมเป็นสีนี้ล่ะ
แกไม่เชื่อ
เฮ้ยคนส่งน้ำแข็งมามั่วกินอะไรเขาเนี่ย
ใช่ คิดยังไงแม่มันคิดยังไงฮะ
ก่อเหตุไว้เนี่ยลงที่ลูก
แม่มันคิดยังไง
หนูคือใคร
เพื่อนไม่ต้องหันมามองกินข้าวไป
เฮ้ยแต่งตัวไม่เรียบร้อยเนี่ย
ไม่ใช่
เสื้อขาวไปไหน
ช่วยไม่ได้
ด้วย
ยังกลัวเลย ลุงยังกลัวเลย
มองกลับยังไม่ได้เลย
ลูกป้าป้ายังไม่ให้เรียนเลย ป้าพูดไปงั้น
กินเยอะใครเพื่อน
โอ้ยพี่ก็ตักให้เยอะ
เอานี่ไปด้วย
คนไหนลูก
กินให้หมด กินให้หมด
แม่คนไหนชื่อเจ๋มจบเด็กอะแม่คนไหนยกมา ผู้หญิงผู้หญิง
เด็กด้วย เด็กด้วย
เด็กเด็กแม่คนไหน
ยืดอย่างนี้ อยากกินเป็นอวัยวะเพศพ่อ
โอ้มาครับคือเด็กใหญ่โอ้คือมากเนี่ยยังจะมา ฮะ งานยังไงงานยังไง เอาคือมากงานไหนคือมาก งานไหนคือมาก
ไม่ต้องบอกดิ
งานยังไงงานไหนตอบได้ดิเรียนศิลปะตอบได้ดิ
แต่ลงชื่อเลย
แต่ลง
กูบอกว่า
โอ้ผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายอ่ะ
ฮะ
ผู้ชายจำผู้หญิงไม่ได้
ฝากบอกแม่ว่าไปแมวคิดถึง
ลูกใคร
ฉันจะจัดการไง
คนนี้ไม่รู้ แต่คนนั้นลูกจิ๋ม
แม่เธอกระโดดใส่กระโปรงรถทั้งบุกอ่ะตอนเรียน
จิ๋มเด็กใช่ไหม
จะว่ายังไง ฮะ
ใช่ป่ะแม่เรียนเด็กป่ะ ยืมตังค์100ดิ หัวล้ออะไร ยืมตังค์100
แม่นะ ป้าแมวแกนะที่คิดถึง
ผู้หญิงที่นั่งข้างๆชื่ออะไร ชื่ออะไร
เฮ้ยแล้วเสื้อขาวไปไหน
ใช่ป่ะ
มีรวมผมด้วยค่ะ
ไม่ถูก สวยแล้วเดี๋ยวมันสวยแล้วไม่กลับ
เอ้า ใส่ทั้งแว่นใส่ทั้งอะไร
เจอแต่หน้าเดิม
มองไม่เห็นได้แต่ว่า
ไม่
ๆไม่มีเปลี่ยนหน้าเลย
เพราะว่าแฟน เราลองแบบ โอ้ยคาริบอเออประมาณนี้ได้ เปิดถึงนี้เลยเหรอ
เคยทำงานที่พัทยาหรือเปล่า
เฮ้ยมองกล้องไหมเอ้า เฮ้ยมองกล้อง
มองไปเถอะ
โเขากล้องนี้
เอามองไปเถอะมอง อย่าซีเรียส
1 2
นี่ตัวเองจะทำหน้าสวย
คือมึงใช้บีบีเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นไม่เคยใช้
แค่นี้หมดประโยชน์แล้วมึงเดินไปได้ละ
ลืมไปว่าให้ถ่ายไงก็ได้ให้มันไม่ติดโอ้หน้ากูโคตรอ้วนเลยอ่ะ
ดูนี่อ้วนจริงว่ะ
กูไม่อยากจะเอาส่งไปเลยอ่ะ
แล้วนี่อยู่ปีอะไรปีสี่กัน
ปีสี่ค่ะ
อ้าวทำไมกูสวยวะ
มาเอามา
ทำไมต้องชอบชมตัวเองทำไมต้องว่าตัวเองสวยด้วยอ่ะ
ก็มันกูไม่มีฝั่งมึงกูก็เลยสวยไง